จากคุณผู้หญิงค่ะ บอกว่าวัย ห้าสิบสี่ ปีเนี่ยยังมีความต้องการจะผิดไหมนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ
อืม
เอ่อสามีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมีความต้องการเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยเหมือนรู้สึกผิดว่าเฮ้ยสามีก็เสียไปแล้ว แต่ว่าตัวเองวัย ห้าสิบสี่ ปีเนี่ยก็ยังมีความต้องการอยู่ จริงๆแล้วถ้าเขาอยากมีความต้องการทางเพศเนี่ยเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไหมมันผิดหรือเปล่าอ่า
อ่ะ อันดับแรกเลย อายุไม่ใช่เป็นข้อกำหนดว่าเราควรจะหยุดมีเพศสัมพันธ์หรือว่าหยุดมีความต้องการทางเพศเมื่อไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ
ต้องตัดเรื่องอายุทิ้งไปได้เลยไม่เกี่ยวนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เนี่ย ถ้าร่างกายเรายังแข็งแรงยังสุขภาพดีอยู่ก็ยังสามารถที่จะมีความรู้สึกถูกกระตุ้นหรือว่ามีความต้องการทางเพศได้ เพราะฉะนั้นในวัย ห้าสิบสี่ ปีถ้ายังมีความต้องการทางเพศอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติค่ะแต่ว่าปัญหาในวัย
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ปีขึ้นไปสำหรับผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัยที่เข้าสู่วัยที่เขาเรียกว่าวัยหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองแล้ว
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังมีความต้องการทางเพศอยู่เนี่ยแต่บางทีสรีระเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ เช่นบริเวณช่องคลอดเนี่ยอาจจะแห้งมากกว่าปกติ
ค่ะ
หลายท่านก็อาจจะเริ่มมีปัญหาติดเชื้อทางเดินปัสสาวะง่ายขึ้นด้วยความที่ว่าช่องคลอดบริเวณนั้นมันค่อนข้างแห้งนะคะ
อืม
ก็ในกรณีนี้เนี่ยเอ่อถามว่าช่วยเหลือตัวเองได้ไหมได้ แต่ก็ต้องเน้นเรื่องของการรักษาความสะอาด
อืม
แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นไปส่วนล้างเนาะ เพราะยิ่งถ้าส่วนล้างเนี่ยก็ยิ่งทำให้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อในช่องคลอดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากจะมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
แค่ต้องรู้จักป้องกันถึงแม้ว่าจะไม่ท้องแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงที่จะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างอื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีเพศสัมพันธ์ในวัย ห้าสิบสี่ ปีที่ไม่เสี่ยงจะท้องแล้วก็ยังแนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจและเราต้องการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงของโรคติดต่อทางเพศอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องเลือกหาเอ่อพวกเจลหล่อลื่นในอย่างอื่นเนี่ยมาใช้ช่วยเพื่อให้เอ่อกิจกรรมเนี่ยมันเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วเราก็มีความสุขทั้งคู่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะวัย
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ยัง enjoy having sex หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ที่มีคุณภาพที่ดีได้นะคะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างเป็นกรณีที่เราอาจจะเป็นเอ่อโสดเพราะว่าสามีอาจจะแยกทางกันไปหรือว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะการช่วยเหลือตัวเองในวัยแบบนี้เนี่ยคุณหมอมันดูเป็นเรื่องผิดบาปอะไรไหมคะเห็นเนี่ยเขียนมาบอกว่าอืมจะผิดอะไรไหมจะต้องทำยังไงดีคะ
ไม่เลย ไม่เลย ไม่ได้เป็นเรื่องผิดบาปเลยเลยค่ะ
อืม
ก็เหมือนผู้ชายเขาชักว่าวได้ใช่ไหมผู้หญิงก็สามารถเขาเรียกว่ามีความสุขด้วยตัวเองได้เหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีข้อห้ามอันไหนที่บอกว่าเอออันนี้มันเป็นบาปนะกระทั่งศีลห้าก็ยังไม่มีห้ามเรื่องนี้เขาแค่ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่นเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ
<chuckles> ค่ะ
อืม
อืมค่ะอะสบายใจได้นะคะเรื่องความต้องการทางเพศเนี่ยเรื่องของวัยเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องเหมือนที่คุณหมอบอกแหละถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมีความต้องการอยู่ก็ไม่ผิดบาปอะไรนะคะทางออกมีหลายทางเลยนะคะลองเลือกดู
ไม่เกี่ยว